เราจะมาสอนวิธีการทำสปริงเทปกันนะครับ เออมันมาเป็นอย่างนี้แหละ นี่ผมก็พากอยู่นะครับ อย่างแรก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เอาตัวข้าวโพดมา แล้วก็เอาไอ้ระเบิดระเบิดขวด ไฟ ปาใส่ตัวข้าวโพด หลังจากนั้น ก็รอจนกว่ามันไหม้
ไปย้อนมามาเอาไปสองตัว นี่ก็ทำในในคอมในโทรศัพท์แล้ว
นี่ก็ไหม้แล้วนะครับ อย่างต่อไป เอาน้ำมาฉีด
ไปโรงพยาบาลนู่นนี้
เอาเอายาคืนชีพ ใส่ เอา เหล็กขึ้นสนิมมาใส่ ที่ทำให้เหมือนหู ของมัน อันนี้ผมทำผิดนะครับ ต้องไปก๊อปปี้ที่ เหล็กสนิม แล้วก็เอามาเชื่อมกับเหล็ก แค่นี้ง่ายๆ